สวัสดีครับพี่ท่อไก่ป่านะครับ นี่นะครับ พ่อพันธุ์ไก่ป่าร้อยนะครับ ช่วงนี้หงอนล้มแล้วนะครับ เอาลูกเจ้าบัวขาวแล้วก็ ลูกเจ้าเวียนะครับ แม่ไก่สาวนะครับเอามาปล่อย ถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยว ไก่ป่ามันจะ ไม่ห้าวนะครับ แล้วก็ไม่มีตัวเมียนี่มันจะ ไม่คุ้นคนนะครับมันจะกลัวคนนะครับ ช่วงนี้ฝนตกนะครับไก่มันจะงอยๆหน่อย ไก่ป่าตัวนี้ยังขันอยู่เลยครับ เดือนนี้ก็มิถุนาแล้วกลางเดือนมิถุนาแล้วยัง ขันอยู่เลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าไก่ร้อยหรือเปล่านะครับ แต่ว่าจับจับมาจากป่านะครับ นี่ครับ เอาลูกเจ้าบัวขาวแล้วก็ลูกเจ้าเวีย ไก่สาวนะครับ มาปล่อยจะได้ ไม่กลัวคนนะครับ ถ้าไม่งั้นนี่เราเข้าใกล้นี่ไก่ป่า บินนะครับ มีตัวเมียก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ เปลี่ยนเป็นตัวละตัวเลยนะครับ ปล่อยแม่สา แม่ของเจ้าสานะครับ ไก่ไก่ตัวเมียสานะครับ นี่ครับ กกไข่อยู่ ไม่เห็น เห็นหัวเล็ก เห็นหัวนิดหน่อยครับ ช่วงนี้ก็สายแล้วนะครับไม่รู้จะทับตัวเมียเปล่านะครับ เริ่มผลักขนคอแล้วนะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ